สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม 4DX Server Galaxy PS4 วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม FIFA Online 3 กันนะครับ ของเกม Garena วันนี้เราจะมาแข่งใน ลีกอะไรวะ ช่างมันเถอะครับ ครับ เราจะมาเจอกับทีม อันนี้ผมก็อ่านอังกฤษไม่เก่งนะครับ ก็ถ้าแหลกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เน็ตช้า เราจะจัดอันนี้กันนะครับ เนื่องจากวันนี้แจกบัตร VIP 1 วัน ทีมผมก็กากาครับ มูลค่าทีมก็4ล้าน VIP โอ้ ดาก้าเราจะเปลี่ยน ผมมีดาก้าแล้วนะครับ แต่นี้บวก6เลยทีเดียว RB เป็นกองหลัง โอเคครับ กดพร้อมกันเลย ผมเป็นทีมเรอัลมาดริดนะครับ มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มเกมได้ครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ถ้าเกิดปัญหาแหลกหรืออะไรก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ
นี่คือช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นของทุกๆทีมที่เตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีครับ
หรือเล่นสะดุดอะไรยังไง
ผมอยากเห็นบรรดานักเตะใหม่ๆรวมทั้งดาวรุ่งนะครับที่มีโอกาสในช่วงต้นฤดูกาลว่าจะสร้างผลงานได้ดีขนาดไหนครับ
บาสเตียนครับ บาสเตียน ส่งให้
กราเนโร
โอ้ยโดนตัด
สัมผัสบอลได้ดีครับ
ผมก็เล่นกากอยู่นะครับ
วันนี้ป้องกันได้ดีนะครับอันตรายหายไปแล้วนะครับ
บาสเตียน โอ้ย
คาร์ลอสเบล่า กราเนโร
โอ้ย
โอ้โหทำได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการป้องกันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ
หลาจริง
นี่3ครั้งแล้วนะครับ
อ้าวโดนตัดบอลแล้วครับ
อย่าเท้าเข้าไปครับแต่ไม่สามารถจะครองบอลได้
แมสซี่เราส่ง โอ้ยส่งติด
อ่านเกมขาดครับดักเอาไว้
บาที่สุด
พวกเขาผ่านบอลกันได้ดีจริงๆครับ
เอาครับ เรเนโอวิชอ้าวล้ำหน้าไม่ล้ำอะครับอะไรของคุณเนี่ย
การเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลเยี่ยมไม่มีอะไรยากสำหรับผู้รักษาประตูครับ อันโตนิโอคันเดว่า มีพื้นที่ให้เล่นแล้วครับตอนนี้เป็นการเข้าปะทะที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ
โอ้ยรู้สึกว่าจะโดน ดักเกินไปแล้วนะครับ
ทำได้ดีครับ ทั้งสองทีมพยายามที่จะเก็บบอลจังหวะนี้ให้ได้ครับ
ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ
บาสเตียนชวายสไตเกอร์
เนื่องจากโดนตีตื้นนิดนึงนะครับ ผมก็จะใช้ไอ้ตัวนี้แหละครับบุกขึ้นไปแล้ว
น่าจะเป็นชัยชนะ ผลงานที่สบายๆสำหรับเรอัลมาดริดครับ
โอ้ย ยิงติดครับ
ง่ายเหลือเกินครับไม่มีอะไรยุ่งยากสำหรับนายประตูครับ
โอ้ย
เอาละครับจะเป็นลูกทุ่ม
ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ปีปาโซเนม่า โอ
การครองบ้อลนั้นถูกตัดได้นะครับ
ย
ถ้าหากคุณไปถามแฟนบอลทั่วโลกในวันนี้นะครับว่า
ขออภัยครับขออภัย
ให้บอกชื่อทีมที่ดีที่สุดในโลกนะครับผมเชื่อว่าเกินครึ่งครับต้องเลือกเรอัลมาดริดครับ
ใช่เลยครับ
โอ้ย โดนสไลด์ครับ
ถือเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งของโลกอย่างแท้จริงสำหรับทีมราชันชุดขาว
เป็นจังหวะฟรีคิกที่ผู้
โอ้ my god
ตัดสินให้นะครับ
ผมก็เพิ่งเล่นฟีฟ่าได้ไม่นานนะครับ
คาวาฮาว
เราจะเล่นเกมกันไปเรื่อยๆ นี่ก็จะเป็นวิดีโอแรกของผม
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้ โรนัลโดโดนตัดบอล
เพื่อนว่างแล้วนะครับจะส่งทางไหนดีจากทีมหนึ่งไปอีกทีมหนึ่งนะครับเป็นการเข้าปะทะที่ร้ายกาจจริงๆดูครับเขาอ่านเกมขาดครับเท้าเข้าไปสกัดจังหวะผ่านครับบาสเตียนชวายสไตเกอร์
โอ้ยโอ้ยโดนเบียด เอาครับส่ง โอ้ ขอประทานโทษจริงๆครับถ้าผมเล่นกากหรือยังไง
กราเนโร แท็กเกิลด้วยจังหวะที่ดีมากครับ
โอ้โห my god my god
กานาเลสกราเนโร คาร์ลอสเบล่า เปิดเข้าไปที่สวยครับ
อ๋อเขาเปิดบอลมาแล้ว หมูไม่ถึง แล้วก็ อ้าว นึกว่าออก
คาร์ลอสเบล่า
my god ไปครับ
ผู้ตัดสินบอกว่าพักครึ่ง
จบครึ่งแรกครับโชว์ลีลาหน่อย
นี่เป็นครึ่งแรกที่เล่นด้วยความทุ่มเทนะครับแต่ไม่มีจังหวะหวาดเสียวสักเท่าไหร่คุณเวศักดิ์
ก็ขอประทานอภัยนะครับที่เล่นกาก
คงเป็นคุณภาพของเกมนะครับที่หายไป
หรือเล่นไม่ดีอะไรยังไง
ชาบีเปโต อันโตนิโอ วาเลนเซีย อันโตนิโอ คันเดวา
โอ้ บาดเจ็บ
อิสโก ผู้ตัดสินชี้ให้เป็นฟรีคิกครับ
โอ้ย
เขาออกนอกสนามไปแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะกลับมาหลังพักดูอาการสักครู่
ยังว่า
ใช่เลยครับเราไม่แน่ใจว่าหนักแค่ไหนหวังว่าเขาคงจะกลับมาลงสนามได้
คาร์ลอส เบล่า คริสเตียโน โรนัลโดน่าจะเป็นโอกาสนะครับตรงนี้
โรนัลโดผมหลุดแล้วครับ
คุณวิศักดิ์ครับดูเหมือนจะเจ็บแต่ว่าโอเคแล้ว
จริงสิครับโอ้ย ยิงน้อยไปนิด
ใช่เลยครับเขานอนที่ข้างสนามและก็พร้อมกลับมาเล่นต่อได้อีกครั้งหนึ่ง
เรอัลมาดริดได้ลูกทุ่ม เมสซี่เอาละครับเขากลับมาแล้วไม่ต้องเปลี่ยนตัว
โอ้
ในสนามมีครบ 11 คน
ก็พักปฐมพยาบาลอยู่ข้างสนามตอนนี้เขาดูโอเคแล้วนะครับ
ต้องระวังมากครับในการครองบอลครับพวกเขาเสียบอลอีกแล้วครับ
หลุดแล้วครับ โอ้ชิบหาย เบียดสิครับ เบียดสิครับ
อันโตนิโอ วาเลนเซีย
โอ้โดนสไลด์
ชาบี เปียโต เลี้ยงผ่านไปแล้วครับ จังหวะผ่านบอลทำได้สวยครับเขาต้องหนีไปให้ได้ครับ
โอ้ครับ เนย์ม่าร์วิ่งครับ เลเวล 13 บวก 1 นะครับ ทีมผมยังไก่อยู่
ชาบีเปียโต เลโอเนลเมสซี่
โดนเจาะจริงๆนะครับ
บาเลนเซีย ผ่านบอลแล้วโดนตัดง่ายเหลือเกิน ประสานงานกันยอดเยี่ยมครับ
อ้าวไม่ล้ำหน้าครับ
ผมคิดว่าเขาน่าจะเสียการครองบอลครับกองหลังแต่ว่าเขาไม่เสียนะครับเป็นการเล่นอย่างยอดเยี่ยมครับในแนวรับของทีม
โอ้ยโดนเบียดจริงๆ
วิ่งทำทางได้ดีมากครับและผู้รักษาประตูก็พุ่งคว้าไว้ได้ครับ
ก็ขออภัยด้วยนะครับที่เล่นอะไรตุกกระตุกกระตะหน่อย
ได้ฟรีคิกครับ
มีโอกาสแต่ ยิงน้อยไปก็ขอโทษนะครับ
กองหลังเข้ามานะครับจัดการจังหวะนี้เอาไว้ได้
โอ้โหนี่ยิงติดตลอดเลยอ่ะ
ปะทะดีครับแต่ว่ายังคุมบอลไม่ค่อยได้สูสีกันมากเหลือเกินนะครับผลการแข่งขันก็ยังเท่ากันอยู่ครับ เรอัลมาดริดต้องการที่จะขึ้นนำให้ได้ครับเขาหลุดเดียวแล้ว
ไปครับวิ่งดีวิ่งดีโอ้ยสไลด์แล้ว
เกือบแล้วนะครับ
อ้าว
ถ้าได้นี่ประตูชัยแน่นอน
โอ้ my god
โอกาสดีเหลือเกินทำได้ดีมากๆแล้วนะครับแต่เขาไม่น่าพลาดขนาดนั้นเลย
โอ้ยขอประทานอภัยอย่างยิ่งครับ
เอสเตบันกัมเบียโซ คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้ยโดนเจาะหลัง
มาแล้วครับผู้ตัดสินได้สัญญาณจากผู้ตัดสินที่ 4 ครับทดเวลา 3 นาทีครับอิสโก คริสเตียโนโรนัลโด
โอเคครับวิ่งต้านมันไปครับ
เขาเข้าไปที่กรอบประตูครับ
ไม่มีอะไรมากครับยิงครับเข้าไปแล้วครับ
ได้โอกาสแล้วเข้าไปแล้วเวลาเหมาะเจาะเหลือเกินครับขึ้นนำช่วงนี้อีกไม่ถึง
โรนัลโดเรา
10 วินาทีก็หมดเวลา
ยิงแบบนี้ก็เหมือนตัดสินชัยชนะได้เลย
อีก10 วินาทีหมดเวลาโอ้โห my god
เรอัลมาดริดนำ
1-0ครับเรอัลมาดริดตอนนี้ โอ้ยบาดเจ็บอีกแล้วครับชิบหายละ
กานาเลส เยี่ยมมากครับการเข้าบอล เอาแล้วครับหมดเวลาจริงๆครับ
เอาครับหมดเวลาแล้วครับ
นี่คือฟุตบอลครับ
เรอัลมาดริดได้ 1-0 ก็
ทำให้คุณถึงไคลแม็กซ์เราเห็นกันบ่อยครับ เห็นแบบนี้อีกก็ happy นะครับ
จบเกมแล้วนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยเนื่องจาก
มันแสดงให้เห็นว่าหากคุณผ่อนเกมลงไปคุณโดนลงโทษ
เพิ่งเข้ามาเล่นครับ
พวกเขาทำได้อีกทีมก็เลยโดนละครับ
เลยแบบ
นี่เป็นเกมการถ่ายทอดสดที่สุดยอดและตื่นเต้นจริงๆนะครับ
เลยประทานอภัยจริงๆครับ
ผมแน่ใจนะครับว่าคุณวิศักดิ์เพ็ญกัดก็คงจะเห็นด้วย
เนื่องจากที่เล่นอะไรกระจกกระจอกหน่อย
ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชม และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า
ผมก็เลเวล 25 ครับไม่มีอะไร
วันนี้ผมอดิศรพึ่งยาลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
มาก เราก็มี VIP นะครับ ก็สถิติยังเท่าๆกับบาร์เซโลนาอยู่นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมากนี่ก็รอบที่4ของแมตช์ที่2ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ